เอยพวกนี้สูงอยู่แล้ว นะครับก็คิดว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็คือสามารถช่วยในการที่จะลดหรือยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งได้นะครับเพราะมีเบต้าแคโรทีนสูงนะ
อาจารย์ครับเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
เอ่อมันเกิดส่งผลกระทบต่อเกษตรกรยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วถ้าถามว่าโควิดเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบต่อ ภาคการท่องเที่ยวนะครับโรงแรมเนี่ย
ครับผม
มีปัญหาหมดเลยนะครับแต่ภาคการเกษตรเนี่ยกลายเป็นว่าภาคเกษตรได้รับความสนใจสูง ทุกคนที่ไม่มีงานทำจากผลกระทบจากโควิดนะครับหรือถูกเลิกจ้างก็จะกลับมาพื้นที่ตัวเองนะครับในภูมิภาคนะครับแล้วก็มาทำอาชีพเกษตรกรแล้วก็พยายามหานะครับการจะปลูกพืชอะไรนี่จะดูแลอะไรยังไงเพื่อประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรกรรมมากขึ้น วัสดุอุปกรณ์ทางการการเกษตรขายดีขึ้นเครื่องมือกับบริษัท Blue River นะครับ Blue River คือส่งไปที่ยุโรปส่งไปอังกฤษ ตอนนี้ไม่พอขายนะครับ หนึ่งลูกคือหนึ่งปอนด์นะฮะ
ลูกละหนึ่งปอนด์
ลูกหนึ่งปอนด์คือเท่าไหร่สามสิบบาท
ถึงไปทางแล้วนะครับ
ถึงไปทางวางขายที่ไฮลอตเลยครับที่ห้างไฮลอตเลยนะครับขายที่นั่นเลยนะครับลูกละหนึ่งปอนด์แล้วก็มีความนิยมสูงเขามองว่ามันคล้ายๆกับจะเป็นมะม่วงก็ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นผลไม้อะไรก็ไม่คือมันมันไม่ชัดเจนแต่ลูกมันเล็กอะนะครับเขาเลยตั้งชื่อใหม่นะครับว่าแทนที่จะเป็นอะไรเรามี
ครับผม
mango ใช่ไหมนะครับ mango เป็นมะม่วงอันนี้เขาก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น นะฮะ เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนเรื่องตั้งชื่อใหม่
ได้ครับผม
มันไม่แน่ใจว่าแทงโก้ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้นะครับเขาไปตั้งชื่อใหม่นั้นแล้วก็เป็นเป็น common name ที่รู้จักของคนอังกฤษยังไงเดี๋ยวตอนโต๊ะอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะครับ
ในเมืองไทยก็มีปลูกมะยงชิดกันเยอะนะครับแต่
ตอนนี้เมืองไทยมีปลูกเยอะครับแต่ว่าแหล่งปลูกใหญ่ที่ที่สุดจริงๆเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่นครนายกนะครับนครนายกเนี่ยแหล่งปลูกจริงเนี่ยน้อยกว่าแถวพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยนะตอนนี้แหล่งใหญ่จริงอยู่ที่นี่พูดง่ายๆฐานที่ปลูกมะม่วงกับมะยงชิดเนี่ยมันใกล้กันมันพืชที่ใกล้ๆกันแล้วก็คนที่ปลูกมะม่วงส่วนใหญ่ก็ปลูกมะยงชิด นะครับเพราะว่าหนึ่งดูแลรักษาง่ายทนแล้ง นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับมะม่วงเนี่ยผมว่าไอเนี่ย ง่ายกว่าฉีดยาก็น้อยกว่านะครับแต่มะยงชิดมีข้อหะมีข้อนั้นอย่างเดียวฮะข้อที่ควรจะต้องระวังก็คือว่าบางทีถ้าเกิดสภาพอากาศมันไม่หนาวเลย
ครับ
อันนี้จะมีปัญหาคือไม่ค่อยติดแต่ถ้าปีไหนหนาวดีนะติดตลอด
ครับ
นะครับเรียกว่าติดติดเยอะมากปีนี้ติดเกือบห้ารุ่น
อืม
นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จัดการในเรื่องการดูแลรักษาได้เนี่ยไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยในการที่จะผิดในส่วนของการที่จะมีคุณภาพดีและมีมาตรฐาน
อยากให้อาจารย์ฝากถึงเกษตรกรที่ทำอยู่เพราะปัจจุบันนี้ก็มีปลูกเยอะแต่คุณภาพมันไม่ถึงใช่ไหมครับ
ครับ ครับคือฝากเกษตรกรครับว่าจริงๆแล้วมอนเรศวรเนี่ยถือว่าเป็นมหาลัยที่ดูแลเรื่องมะยงชิดเนี่ยมานานมากนะครับกับมะปรางหวานเกือบสิบห้าปีปีนี้ปีที่สิบหกที่เราดำเนินการก็อยากจะเข้ามาเป็นเครือข่ายของเรานะครับแล้วเราจะเข้าไปช่วยเหลือหรือก็เข้ามารับความรู้หรือฝึกอบรมจากเราเราจัดทุกปีฮะปีนี้เราจัดที่พิจิตร ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนา สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็ได้งบประมาณจากหลายๆแหล่งฮะวช.ก็เป็นหน่วยงานที่ช่วยเรามาโดยตลอดในเรื่องของมะยงชิดนะครับถือว่าเป็นพืชตัวหนึ่งที่วช.สนับสนุนนะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาอยู่ในเครือข่ายเราเนี่ยเราก็จะมีองค์ความรู้ให้เรามีกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกปีอย่างคุณประนอมเองก็เป็นวิทยากรร่วมกับเรานะครับคือเราต้องเอาต้นแบบ ให้ตัวเกษตรกรรายใหม่เขาเห็นถ้าเขาเห็นเขาจะมีแรงจูงใจแล้วเกษตรกรเกษตรกรเนี่ยเขาจะคุยกันรู้เรื่องนะฮะอย่างเราเป็นนักวิชาการผมเองถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่พูดให้เกษตรกรเข้าใจได้ดีแล้วแต่ถ้าเกษตรกรเขาคุยกันเองจะไปได้ไกลกับผม นะครับหมายความว่าบางทีเนี่ยเหมือนกันในเรศวรจัดเป็น